หลวงพ่อปานเคยเล่าให้ฟังว่าระหว่างอยู่ที่วัดสะเกตนั้น อัตคัดมากบิณฑบาตบางครั้งก็พอฉันบางครั้งก็ไม่พอ ได้แต่ข้าวเปล่าๆ บางครั้งเด็ดยอดกระถินมาจิ้มน้ำปลาน้ำพริก ด้วยความอดทนของท่านในปีสุดท้ายที่ท่านจะกลับวัดบางนมโคนั้นเอง คืนหนึ่งท่านได้ยินเสียงคนเคาะหน้ากุฏิ ท่านเปิดออกไปก็เจอเทวดามาบอกหวย แล้วเขียนให้ดูแล้วย้ำว่าจำได้ไหมท่านก็ตอบว่าจำได้ ท่านนอนคิดจนนอนไม่หลับพอรุ่งเช้าแทนที่ท่านจะแทงหวย ท่านกลับเห็นว่านั่นไม่ใช่กิจของสงฆ์ตามที่หลวงพ่อสุนได้อบรมไว้ ท่านก็ไม่แทงปรากฏว่าวันนั้นหวยออกตรงตามที่เทวดาบอกถ้าท่านแทงหวยก็คงจะรวย จากบันทึกของท่านฤาษีลิงดำว่า ท่านอาจารย์แจงเป็นฆราวาสสวรรค์โลก ได้เดินทางล่องลงมาทางใต้ถึงวัดบางนมโค ท่านเลื่อมใสในปฏิปทาของหลวงพ่อปาน จึงได้สอนให้รู้ถึงวิธีการปลุกเสกพระเครื่อง และวิธีสร้างพระ ตามตำราซึ่งเป็นของพระร่วง ท่านอาจารย์แจงได้นิมนต์หลวงพ่อปานไปในโบสถ์ตามลำพัง เพื่อถ่ายทอดวิชาซึ่งนอกจากวิชาการปลุกเสกพระและสร้างพระแล้ว ยังได้มหายันกรอบเพชร ซึ่งท่านก็ได้ใช้ยันกรอบเพชรนี้สงเคราะห์ผู้คนได้มากมาย